สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number ช่องเลขมงคล คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่าถ้าหากท่านใดนะที่รู้ลัคนาตัวเองนะคะ ก็ให้เน้นดูที่ลัคนาเป็นหลักก่อนนะคะ แต่ในบางท่านบางคนที่อาจจะไม่รู้เวลาเกิดนะคะ ไม่ทราบลัคนาที่แท้จริง ก็สามารถที่จะใช้ราศีเมษฟังแทนได้เช่นกัน เพียงแต่ในเรื่องของความแม่นยำนะคะ ในเรื่องของการดูดวงเนี่ย ดูจากราศีจะมีความแม่นยำน้อยกว่าการดูจากลัคนาเป็นหลักนะคะ สำหรับในเดือนกันยายนนะคะ ก็จะมีเรื่องของการยกย้ายของดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงนะคะ เป็นดาวที่เรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนะ เป็นดาวที่เป็นตัวแทนของเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาต่างๆนะคะ นั่นก็คือพระราหูหรือดาวราหูนะคะ ดาวราหูเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ โชคลาภความสำเร็จสิ่งที่มาโดยง่ายของชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องบอกว่านะคะในการย้ายของดาวครั้งนี้นะคะ ดาวราหูนี่เรียกได้ว่าเป็นตัวพลิกชีวิตของคนเมษเลยก็ว่าได้ การย้ายมาในรอบนี้นะคะ ถือว่าย้ายมาแล้วดีนะ ถึงแม้ว่าดาวจะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าโคจรได้มาตรฐานที่เป็นนิดนะคะ นิดก็แปลว่าต่ำต้อย แปลว่าน้อยนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เวลาดาวใหญ่เขายกย้ายนะคะ เปลี่ยนราศีมันต้องมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เข้ามานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินนะของคนลัคนาเมษราศีเมษหลังวันที่ สิบ กันยานะคะ ราหูจะย้ายราศีจากมิถุนเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ การย้ายรอบนี้นะคะ ราหูจะเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ของคนเมษ คือถ้าเวลาเราพูดถึงลัคนาอื่นราศีอื่นนะคะ ก็จะกลัวกันมากเวลาที่ราหูเขาจรเข้ามาอยู่ในภพการเงินเรือนการเงินนะคะ เพราะว่าราหูมาอยู่ตำแหน่งนี้เรียกว่าเตรียมหมดตัวนะคะ เตรียมเก็บเงินไม่อยู่ได้นะคะ แต่เพราะว่าราหูเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ เป็นดาวที่เป็นตัวแทนของโชคลาภนะคะ ความสำเร็จนะคะ สิ่งที่ได้มาโดยง่ายนะคะ ลาภะกระดุมพระนะคะ โชคลาภเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่า ราหูจะนำโชคใหญ่มาให้กับคนลัคนาเมษราศีเมษตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนเป็นต้นไปนับเป็นเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ราหูจะเข้ามาส่งผลมีอิทธิพลในเรื่องของเงินทองทรัพย์สินรายได้ลาภผลนะคะ ราหูย้ายครั้งนี้ก็จะมีเงินเข้ามาแบบต่อเนื่องนะคะ มีโชคใหญ่เข้ามานะคะ ยิ่งดาวเสาร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยเขาเดินหน้าได้นะคะ ทั้งในภพสุภะและกัมมะนะคะ คือตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ เสาร์ก็จะกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้งนะคะ ก็แปลว่าคนเมษทำงานหนักแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ เหนื่อยแต่ก็รวยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆกำไรดี เป็นช่วงปีที่จะมีเงินผ่านเข้ามาเยอะมากๆ แต่ว่าราหูไม่ได้มีแค่ความหมายในทางดีนะ เพราะราหูในเรือนการเงินนะคะ ก็มีความหมายในทางร้ายได้เช่นกันนะ ภาษาหมอดูเขาก็จะเรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะคะ แปลว่าต่อให้มีเงินทองรายได้เข้ามามากมายนะ ก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองมากมายอย่างคาดไม่ถึงเช่นกัน ราหูเป็นตัวแทนของความลุ่มหลงความมัวเมานะคะ บางครั้งบางคราวนะคะ เมื่อราหูมาอยู่ในเรือนการเงินก็จะกลายเป็นว่ามีความหลงระเริงในเรื่องของการเงิน หลงว่าหามาได้เยอะเดี๋ยวก็หามาได้ใหม่นะคะ หรือการใช้เงินแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง การใช้เงินเก่งเงินเปลืองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายเข้ามามากมายนะคะ แต่ในมุมดีๆนะคะ ก็คือจะหาเงินมาได้มากเช่นกัน แม้ราหูจะค้นทรัพย์แต่ก็นำพาลาภผลมาให้นะคะ เรียกว่ามีทั้งดีมีทั้งเสียนะคะ ในท่านใดที่ราหูเดิมอยู่ในภพเสียก็อาจจะหมายถึงการที่จะมีโอกาสในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ การเอาเงินไปลงทุน เอาเงินก้อนใหญ่ไปลงทุนเพื่อที่จะหวังผลตอบแทนมาเยอะๆนะ หรือการถูกหลอกให้เราเอาเงินไปให้เขาก็ได้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปตลอดหนึ่งปีครึ่งนี้นะคะ คนเมษต้องพยายามตรวจสอบระบบการเงินให้รัดกุมนะคะ ก่อนจะลงทุนทำอะไรก็ต้องพยายามศึกษาให้เข้าใจให้มั่นใจในธุรกิจนั้นๆก่อน ราหูค้นทรัพย์แปลว่าเก็บเงินไม่ได้ เก็บเงินไม่อยู่นะคะ ราหูมาค้นทรัพย์ไปนะคะ ดังนั้นทางแก้ไขมันก็มีคือเรื่องของการที่จะเปลี่ยนแปลงเงินสดเป็นอย่างอื่นนะคะ เช่นเอาเงินเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินนะคะ เอาเงินไปลงทุนเปลี่ยนเป็นบ้าน เปลี่ยนเป็นที่ดินนะคะ การซื้อกองทุนต่างๆ สลากออมสิน สลากธกสเก็บเอาไว้นะคะ พยายามอย่าให้มีเงินสดอยู่กับเราเยอะนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้เช่นกัน แต่โดยรวมนะคะ ราหูย้ายครั้งนี้นะ ต้องบอกว่าย้ายมาแล้วดีนะคะ เพราะว่าคนลัคนาเมษจะโดดเด่นมากในเรื่องของโชคลาภนะ โดดเด่นมากในเรื่องของการเงิน ยิ่งดาวเสาร์ดาวพฤหัสเนี่ย เขาจะย้ายแล้วก็เดินหน้ากลับเข้าไปอยู่ในภพการงานในช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงปลายปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวตรีเทพทั้งสามนะคะ ทั้งราหูทั้งพฤหัสทั้งเสาร์เรียกว่าโคจรมาให้คุณกับคนเมษนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานสร้างเงินนะคะ สร้างฐานะนะคะ มีโอกาสที่จะได้ตั้งหลักตั้งตัวเปลี่ยนแปลงสร้างชีวิตแล้วก็สร้างหลักสร้างฐานให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัวในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีนี้เป็นต้นไปนะคะ ในส่วนดวงชะตาประจำเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องบอกว่าเดือนกันยายนนี้นะคะ ชีวิตยังดีอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าดาววาสนาดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะคะ ยังโคจรอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงนะคะ และก็ยังมีพระเกศนะคะ พระเกศยังโคจรอยู่ในลาภโยกหลังกับลัคนา ทำให้ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึง ยี่สิบเก้า กันยานะคะ เรียกว่าคนเมษยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ มีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในท่านใดที่อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยเรียกว่าดีมาก ทำบุญแล้วมันได้ผลนะคะ คิดหวังสิ่งใดไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีโอกาสสมหวัง ดาวการเงินนะยังโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย ดาวเสาร์และดาวพฤหัสถึงแม้จะโคจรถอยหลังแต่ก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีและในช่วงประมาณวันที่ สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบสาม เนี่ย ดาวทั้งคู่เขาก็จะกลับมาเดินหน้า กลับมาเดินได้ปกติอีกครั้ง ก็ส่งผลนะคะ ในเรื่องของชีวิตของคนเมษ ก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้น มีเรื่องของชื่อเสียง มีเรื่องของความสำเร็จความเจริญตามมา มีโอกาสที่จะได้ปิดงานปิดจ็อบที่มันยืดเยื้อคาราคาซังได้นะคะ เดือนกันยาก็เลยถือว่าเป็นเดือนที่ฟ้าเป็นใจนะ เป็นเดือนของความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตของคนเมษ แต่ถ้าจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์มันโอ้โหมันดีขนาดนั้นมันจะไม่มีอุปสรรคเลยเหรอ ในเดือนนี้นะคะ อาจารย์ต้องบอกว่าก็ยังมีนะคะ ปัญหาอุปสรรคศัตรูมันยังมี ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบเก้า กันยายนนะคะ ดาวพุธนะคะ ดาวเจ้าเรือนอริ เขาโคจรเป็นมาตรฐานนะคะ เป็นทั้งเกษตร เป็นทั้งอุดด้วย ก็แปลว่านะคะ คนเมษก็มีโอกาสที่ศัตรูจะเปิดเผยตัวตนออกมานะคะ บางครั้งบางคราวอาจจะหมายถึงการแข่งขันนะคะ หลายคนก็อาจจะมีเรื่องของการสอบบรรจุสอบแข่งขันต่างๆเข้ามาด้วยดังนั้นนะในช่วง หนึ่งถึงสิบเก้า กันยาอาจจะต้องอาศัยความมุ่งมั่นและตั้งใจให้มากนะคะ ในท่านใดที่กำลังสมัครสอบแล้วก็เหมือนกับหางานอยู่เนี่ยพื้นดวงเราดีแล้วนะ แต่ถ้ามีเรื่องของความขยันความจริงจังเพิ่มเข้ามาเนี่ยเรียกว่าโอกาสชนะแบบใสๆไม่ต้องกลัวใครเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะที่ต้องระวังคือเรื่องของความผิดพลาดเกี่ยวกับเอกสารนะคะ คนที่มีบุตรหลานบริวารลูกน้องนะ เดือนนี้อาจจะมีปัญหากับลูกหลานนะคะ ลูกน้องนะมีเถียงกันทะเลาะกันนะคะ แต่โดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดวงชะตายังดีอย่างต่อเนื่องนะคะ เพียงแต่อาจจะมีบางจังหวะที่รู้สึกขี้เกียจเบื่อหน่ายไปบ้างนะคะ ในส่วนวันที่อารมณ์เสียและทำอะไรก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ก็จะได้แก่วันที่ สาม สี่ สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ สามสิบ กันยายนนะคะ ในด้านการงานนะคะ คนเมษนะคะมีโอกาสที่จะได้เติบโตในสายงานนะคะ หรือได้รับโอกาสพิเศษให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนบางอย่างในองค์กรนะคะ แล้วทำให้เราได้รับโอกาสนั้นนะคะ แต่ในทุกๆการเติบโตก็ย่อมมีอุปสรรคที่ยากกว่ารออยู่เสมอ อาจจะมีผู้ใหญ่ชักชวนนะคะ หรือเสนองานที่น่าสนใจให้นะคะ บางทีเราก็อาจจะลังเลว่าจะเอ๊ะจะเอาดีไม่เอาดีนะคะ ตรงนี้ มีเรื่องของคนจ้องจับผิดจ้องเล่นงานนะคะ เดือนนี้ยังไงขอให้ปล่อยผ่าน เพราะว่าสุดท้ายแล้วศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง ต้องรอบคอบในเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาต่างๆที่อาจจะติดขัดหรือผิดพลาดได้นะคะ ระวังมีเกณฑ์ผิดใจกับหุ้นส่วนหรือลูกน้องนะคะ ดวงเปลี่ยนงานนะคะ เดือนนี้ก็ถือว่ายังโดดเด่นนะ สิ่งที่หวังมีโอกาสสมหวัง ส่วนคนทำธุรกิจนะคะ คนค้าคนขายนะคะ กันยายนยังมีออเดอร์เข้ามา อาจจะต้องลองหาฐานลูกค้าใหม่ๆนะคะ ลูกค้าออนไลน์หรือว่าลองหาสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาขายนะคะ ใครขายของไม่เป็นก็ต้องเริ่มต้นลองหามาขายบ้างนะคะ จากเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็ได้นะคะ เตรียมตัวนะคะ ก่อนที่ราหูจะย้ายเนี่ยเรียกว่าการเงินมันจะสะพัดนะคะ ค้าขายเสริมเข้ามาก็จะมียอดขายแบบปังๆนะคะ หาอาชีพเสริมสร้างรายได้กันนะคะในด้านการเงินนะคะ สำหรับดวงการเงินถือว่าดีนะคะ เพราะว่าดาวการเงินเขาโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ก็ทำให้หาเงินง่ายได้เงินเยอะนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันเข้ามานะคะ บางคนบางท่านนะในช่วงนี้อาจจะต้องใช้เงินไปกับการเรื่องของการตกแต่งซ่อมแซมบ้านนะคะ ตกแต่งรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้สวยงามให้น่าอยู่ แต่โดยภาพรวมการเงินดีนะคะยิ่งท่านใดใครที่ทำหลายๆอาชีพพร้อมๆกันเนี่ยเรียกได้ว่าเดือนนี้เงินสะพัดนะคะ รายได้เข้ามาทุกช่องทางนะคะ และถ้าใครที่ยังไม่เริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากลงมือทำให้เริ่มได้เลยนะคะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆในการที่จะหารายได้เพิ่มเติมเสริมเข้ามา เพราะว่าในเรื่องของงานลงทุนนะคะ ขยับขยายธุรกิจเนี่ยดวงดาวค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รถได้บ้านนะคะ หรือการที่จะกู้ธนาคารต่างๆเนี่ยเรียกว่าผ่านฉลุยนะคะ สิ่งที่หวังได้ดังหวังนะคะ มีโอกาสในเรื่องของการที่จะรับทรัพย์รับโชคได้เงินก้อนเข้ามาด้วยนะคะ ในด้านความรักนะคะ คนมีคู่ความรักสดใสแล้วนะ กลับมาดูแลกัน ภาพรวมความรักค่อนข้างดีค่ะ พูดคุยเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดนะคะ ยังไงก็ทำบุญให้เยอะๆละกัน ถ้าบุญถึงนะคะ เดือนนี้มีโอกาสได้เจอคนดีที่ศีลเสมอกัน คนที่ไม่เคยวาดฝันไว้นะ อาจจะเข้ามาทักทายด้วยนะคะ ยังไงนอกจากทำบุญเนาะก็ต้องพยายามเข้าสังคมเยอะๆด้วยนะคะ อยู่บ้านเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอใครนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆลองหาช่องทางในการออนไลน์เนี่ย ใช้ช่องทางในการออนไลน์ คบกันคุยกันก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหานะคะ เพราะว่าเดือนนี้ดาวความรักเดินดีนะคะ มีโชคทางความรักนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ ต้องระวังนะคะ การบาดเจ็บบริเวณขาข้อเท้านะคะ ปวดเข่านะคะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุลื่นล้มต่างๆนะคะ ส่วนโรคภัยที่ต้องระวังนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการอ่อนล้านะคะ อ่อนเพลียนะคะ เบลอ เพราะว่าพักผ่อนน้อยนะคะ นอนไม่เต็มอิ่มประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ Subscribe กดกระดิ่งช่องของเรา เพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับผู้จัดทำคลิปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ